อันนี้ก็คือกระเพาะปลาผัดแห้งเลยมาดูความง่ายดายว่ามันผัดง่ายแค่ไหนนะครับถ้าเคยเคยดูคลิปที่ทำออส่วนจำได้ไหมมันจะคล้ายๆกัน ตอกไข่ก่อน ตอกไข่ใส่ ตรวจเช็คมีเปลือกไข่ไหม จะไปตอกลงอ่างผสมเลยไม่ดีนาง ตอกแยกไว้ก่อนอย่างนี้แล้วค่อยเทใส่ไป หลังจากนั้นก็คือนี่ไงตัวพระเอกเราก็คือกระเพาะปลานี่ไงวิธีล้างวิธีต้มวิธีก่อนที่จะมาปรุงนี่สอนในคลิปเรียบร้อยแล้ว หั่นเล็กๆ วันนี้เราจะทำเยอะหน่อยเพราะเด็กๆรอกินกันเยอะ <laughs> คนที่มาไม่ทันก็ช่วยไม่ได้เพราะบางคนก็ยังทำงานอยู่ปกติเนี่ยเอ่อที่เราทำเวลาลูกค้าสั่งจะประมาณนี้เองต่อหนึ่งที่นะแต่วันนี้เราทำหลายที่ เอ้ยทำที่เดียวที่นี่ไม่ได้ไปทำหลายที่ <laughs> อ่ะใส่ไว้ในอ่างผสมเลยเนี่ยมันง่ายมาก อ่าต่อไปก็เห็ดหอม ซอยก็เล็กๆหน่อย อืม อ่ะใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไปอ่าอันนี้อันนี้ก็ยังมี หั่นให้เล็กลงก็ไม่ต้องเล็กมากอะไรเดี๋ยวมันจะเคี้ยวไม่โดนอ่ะอันนี้ปกติเนี่ยเขาไม่ใส่หรอกเนื้อไก่แต่วันนี้คนมันเยอะเวลาถ่ายทำนี่คนมันเยอะ มันจะได้เป็นชามใหญ่ๆจานใหญ่ๆไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะไม่ต้องเชื่อเฮียป๊อกทุกอย่าง <laughs> เอาต้นหอมหน่อย ปกติเขาก็ไม่ใส่กันเท่าไหร่นะเขาไม่ใส่กันนะ อืม โอเคใส่เข้าไปวันนี้เราต้องใส่เนื้อปูลงไปด้วยเดี๋ยวยีหน่อยยีหน่อยเป็นก้อนเกินไปก็ไม่อร่อยยีเขาแหลกๆก่อน เหลือเล็กลงหน่อย เอาละ เท่านี้เองเรียบร้อยแล้วส่วนผสมก็คือพริกไทยใส่พริกไทยเข้าไปก่อน ก็ประมาณหนึ่งช้อนชานั่นแหละ ตามด้วยซอสปรุงรส สองช้อนโต๊ะ สามช้อนโต๊ะเลยดีกว่า นี่ เดี๋ยวมันจืดก็ไม่อร่อยอีก เนี่ยรสชาติใส่แค่นี้เองนะไม่ได้ใส่เยอะกว่านี้แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เนี่ยจับก็คลุกเคล้าให้เข้ากันโอ้เครื่องเยอะไปแล้วอ่ะ ไข่มันเลยน้อยเลย คลุกก่อนนะให้รสชาติอะไรเขาผสมเข้ากันให้ดีนะผสมให้ใครก็ดี ทีนี้มันจะต้องผัดถั่วงอกก่อนนี่ก็จะเป็นถั่วงอกที่เขาตัดหัวตัดหางปัจจุบันเนี่ยก็ค่อนข้างจะหาซื้อลำบากนิดหนึ่งนะน้ำมันใส่หน่อยนึงน้ำมันไม่ต้องเยอะนะ โอเค เปิดไฟแรงๆเลยทีนี้อ่า ผัดเร็วๆแล้วขึ้นได้เลย นะ อ้าวมันจะลุกขึ้นมาทำไมเนี่ยไฟเนี่ย ไม่ต้องใส่น้ำนะเดี๋ยวผักเขาคายน้ำนะอย่าลืมนะถั่วงอกเขามีน้ำนะ เนี่ยพอผักเขาเริ่มสลบเห็นไหมเริ่มอ่อนตัวลงก็เอาขึ้นได้เลยไม่ต้องผัดนานนะครับ แค่นี้เสร็จแล้วเนี่ยแล้วมันจะแห้งๆกรอบๆเราจะมาพักใส่ไว้ที่จานเลย อ่าทีนี้อันนี้จะช้านิดนึงต้องเรียนตามตรงว่าไอ้เตาแบบเนี้ยความแรงมันจะสู้ไอ้ เค บี ห้า แบบเมื่อกี้มันไม่ได้เพราะว่าเขาใช้ตามบ้านเนี่ยเขาป้องกันความปลอดภัยไว้ก่อนก็จะใส่น้ำมันเลยเราใส่น้ำมันลงไป ไม่มีอะไรใส่น้ำมันเข้าไปแล้วก็รอน้ำมันให้เขาร้อน อ่า อ่ะนี่น้ำมันร้อนแล้วใส่เลย นี่ใส่เลย นี่ใส่ไปแล้วก็ผัดอันนี้มันเยอะทำไงล่ะต้องใจเย็นๆสิ เนี่ยกระเพาะปลาผัดแห้ง ก็เอ่อยังไม่ต้องไปรีบเขี่ยเขาต้องใจเย็นๆเห็นไข่ก็เริ่มจะสุกแล้วเห็นไหมเดี๋ยวเราค่อยพลิก ก็แค่กลับไปกลับมาให้ไข่เขาสุกก็เสร็จแล้วไม่ต้องไปคนเยอะ เพราะเตาเขาไม่แรงไงถ้าเตาแรงๆแบบ เค บี ห้า เทปุ๊บมันก็ต้องรีบเขย่าเลยนะ เขย่าเหมือนเมื่อกี้เหมือนผัดถั่วงอกอ่ะแล้วก็รีบเอาขึ้นแต่นี่ไม่ต้องไงเพราะว่าคือมันอาหารบางอย่างเนี่ยที่จะป๊อกจะบอกเทคนิคนิดหนึ่งว่าทำไมต้องใช้ไฟแรงแรงมากๆยิ่งเวลาผัดผักเนี่ยเพราะในผักเนี่ยเขามีน้ำคุณใช้ไฟอ่อนมากเนี่ยน้ำเขาออกมาผักมันก็แฉะเละหมดใช่ไหม แต่ในนี้มันมันไม่มีผักไงเราก็เลยไม่ต้องจำเป็นว่าต้องใช้ไฟแรงเหมือนในเตาก็เรียกเตาหัวฟู่จริงเวลาไปซื้อเราก็ต้องบอกเขาว่าเตา เค บี ห้า นะอ่ะเราก็ค่อยพลิกเอาละกลิ่นหอมเขาขึ้นมาละโอ้เริ่มไหม้แล้วพอร้อนก็ร้อนจัดอันนี้อันนี้ก็จะผัดเร็วแล้วเพื่อให้เขาสุกให้ทั่วแล้ว เจียมๆผัดแห้งๆอันนี้เมนูนี้ต้องรวนแห้งๆเพราะชื่อมันก็บอกแล้วกระเพาะปลาผัดแห้งก็ผัดแห้งๆ เอาละ เท่านี้เองเรียบร้อยแล้วก่อนจะไปใส่จานเดี๋ยวก่อนต้องชิมก่อนต้องชิมก่อน กลิ่นพริกไทยก็หอมหอมไอ้ไอ้ไอ้ซอสปรุงรสด้วยกับไข่ด้วยโอ้โหแล้วเดี๋ยวเราเคี้ยวไปโดนกระเพาะปลานะอือหือเป่าก่อน ทำท่าชิมให้ดูนะให้น้ำลายไหลยั่วยั่ว อือหือ เค็ม <laughs> กระเพาะปลานะมันโดนไข่ไข่อ่ะมันมันมีรสชาติไข่มันซึมเข้าไปในเนื้อกระเพาะปลาแล้วเราผัดแห้งๆใช่ไหมโอ้โหมันทั้งหอมทั้งอร่อยครบหมดเลยอย่าลืมนะเมนูเนี่ยให้มันมีกลิ่นพริกไทยด้วยนะอย่าลืมนะเหมือนไอ้ที่ทำกระเพาะปลาน้ำแดงบางทีเนี่ยมันไม่อร่อยเพราะว่ามันไม่มีกลิ่นพริกไทยไงเดี๋ยวเราใส่จานนี้ต้องโรยหน้าอีกมันจะออกรสชาติเค็มนิดๆนะครับไม่มีหวานเลยนะเค็มนิดๆแล้วมันจะอร่อยในตัวของไข่ของเนื้อปู ของเห็ดโอเคใส่จานเลยดีกว่าเราจะตักใส่จานเลยเอาบนนี้เนาะอืมโอเค อ่า ด้วยความจริงไม่ไม่ต้องใช้ความร้อนสูงมันก็ดีไปอย่างนะมันเป็นก้อนๆอ่ะถ้าปกติถ้าใช้ เค บี อะไรเคไอหัวหัวฟู่เนี่ยมันต้องรวนเร็วๆมันก็เลยมันแหลกละเอียดไปหมดไงเอออันนี้มันก็เป็นก้อนๆดี เวลาเข้าปากแล้วรสสัมผัสมันน่าจะอร่อยกว่า ผมว่าอร่อยกว่าเลยแหละไม่ไม่ใช่น่าเพราะทีเราไปกินปุ๊บมันจะเหมือนมันมันร่วนๆมันแยกออกจากกันหมดไง อันนี้มันยังมีเหมือนจับตัวเป็นก้อนๆก้อนๆโอ้ย เสร็จแล้วนะเราก็จะโรยพริกไทยเพิ่ม ถ้าบ้านมีเด็กอ่อนก็ไม่ต้องไปใส่นะเดี๋ยวเด็กกินไม่ได้สวยไม่สวยอร่อยไม่รู้อร่อยหรือไม่อร่อยไม่รู้เอาผักชีโรยหน้าไว้ก่อนโรยหน่อยนะ ทำอาหารมาไม่เคยโรยให้เขาดูเลย <laughs> อ่ะผักชีโรยหน้าเอาโรยไปเลย <laughs> ครับเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วฮะผักชีก็โรยหน้าให้เรียบร้อยแล้ว <laughs> ก็อีกหนึ่งเมนูนะที่จะทำเพื่อไหว้บรรพบุรุษในเทศกาลศาสตร์จีนที่จะถึงเนี่ยเฮียป๊อกมาทำให้ดูแล้วนะตามที่รับปากยังเหลืออีกหลายเมนูต้องถ่ายกันให้เสร็จสี่วันนี้ต้องเร่งให้เสร็จครับพบกับเฮียป๊อกตัวเป็นๆนะครับในรามอินทราร้อยเก้านะครับเฮียป๊อกขายบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงอยู่นะครับเป็นรถซาเล้งนะไม่ได้เป็นอาคารพาณิชย์เข้ามาในซอยร้อยเก้าแล้วจอดตรงข้ามพระยาสุเรนยี่สิบเห็นรถซาเล้งป๊อกๆอันนั้นแหละคือร้านเฮียป๊อกนะครับสงสัยอะไรก็สอบถามได้นะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับขอบคุณ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่รับชมและกดไลค์กดแชร์ให้เราทุกครั้งนะครับก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานพร้อมเด็กๆโอ้วันนี้ก็หลายเมนูเสียงเริ่มแหบแล้วพบกับเฮียป๊อกได้ใหม่ความอร่อยที่แปลกประหลาดไม่เหมือนชาวบ้านนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ